พาไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ซึ่งอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ ได้จัดพิธีผาสาทลอยเคราะห์และการแข่งขันไหลเรือไฟ ประเพณีออกพรรษาเชียงคาน พาไปที่บริเวณริมฝั่งโขงระหว่างหน้าวัดศรีคุณเมือง ถึงลานวัฒนธรรมหน้าวัดท่าคก อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ นายณรงค์จีนอ่ำค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย นายสิริวัฒน์พินิจพานิชท่านปลัดจังหวัดเลย ได้ร่วมพิธีผาสาทลอยเคราะห์และชมการแข่งขันไหลเรือไฟ บริเวณลานวัฒนธรรมหน้าวัดท่าคกค่ะ โดยมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมพิธี และชมการแข่งขันไหลเรือไฟ เนื่องในประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งไหลเรือไฟค่ะเป็นประเพณีลอยกระทงตามแบบอีสาน เป็นความเชื่อถือว่าถ้าจัดพิธีนี้ขึ้น ก็จะเป็นการแสดงความเคารพต่อพญานาคที่สถิตอยู่ตามแม่น้ำใหญ่ค่ะ ให้คุ้มครองรักษาผู้สัญจรไปมาทางน้ำ ไม่ให้มีภัยอันตรายเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งเรือไฟจะทำด้วยท่อนกล้วย และไม้ไผ่ยาวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรค่ะ ใช้ไม้ไผ่ซี่จัดทำโครงเป็นรูปเรือ ประดับด้วยไต้หรือตะเกียงน้ำมันวางเรียงกันค่ะ ห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง คืบ ซึ่งภายในบรรจุไปด้วยดอกไม้ ธูปเทียน ขนม ข้าวต้ม ฝ้าย ไหม และเครื่องไทยธรรมต่างๆมากมายค่ะ ซึ่งก็เป็นในสิ่งที่ทางชาวพุทธค่ะ มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญ ส่วนตอนตกค่ำค่ะ จะจุดไต้หรือตะเกียงให้สว่าง แล้วนำเรือออกไปกลางแม่น้ำค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เรือเนี่ยไหลไปตามแม่น้ำ คล้ายกับการลอยกระทงนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ท้องน้ำก็จะสว่างสวายอย่างที่เห็นเลย เห็นวิบวิบไกลๆอย่างนั้นเลยนะคะ ไปด้วยไฟระยิบระยับก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมตามริมสองฝั่งแม่น้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะ